พอเด็กร้องเนี่ยบางทีเราก็นึกไม่ออกว่าเขาร้องจากอะไรกันแน่นะคะร้องจากที่เขาหิวร้องจากที่เขารู้สึกไม่สบายตัวหรือร้องจากที่เขาปวดท้องนะคะมันก็มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณหมอเบนซ์ มาสเตอร์พีทนะคะก็เอามาจากที่คุณหมอเบนซ์มาสเตอร์พีทเนี่ยเขาเป็นคนแนะนำมาว่า เด็กเนี่ยเสียงร้องของเขาเนี่ยสามารถที่เป็นตัวที่บอกเราได้นะคะว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะก็คือเราจะต้องฟังเสียงร้องดีๆฟังเสียงร้องว่าเสียงร้องของเขาเนี่ยมันออกเป็นเสียงอะไรแล้วพอทันทีที่เรารู้การร้องแบบนี้เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของเด็กได้นะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกร้องเสียงแบบแน่ แน่ก็คือว่าเสียงนอนหนูนะคะ เขากำลังรู้สึกหิวงั้นเราจะต้องให้นมเขารับประทานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเสียงเขาออกเสียงเป็นฮอนฮูกคล้ายๆเสียงนอนหนูแฮ่ แฮ่ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะคะแล้วก็อากาศร้อนหนาวหรือว่าผ้าอ้อมเต็มนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาร้องเสียงแบบอ้าว แสดงว่าเขาง่วงนะคะเสียงแบบอ้าวอ้าวแล้วก็เสียงอีกเสียงนึงก็คือเสียงแอร้องแอแบบยาวๆแอ เขาแน่นท้องแล้วก็มีลมเยอะนะคะพร้อมที่จะขับถ่ายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียงแอะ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 แบบสั้นๆแอะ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  แสดงว่าเขามีลมในท้องเยอะนะคะเขาก็อยากจะเรอนะคะ
มีน้องผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งอะค่ะโตกับคุณยายกับคุณตานะคะ คุณยายกับคุณตาก็เลี้ยงก็มาจนกระทั่งถึงวัยรุ่นนะคะแล้วก็พ่อแม่เขาจึงจะไปรับกลับมานะคะ ในความรู้สึกของน้องพยาบาลเขาก็เล่าให้ฟังอะค่ะเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าพ่อแม่เขาเป็นคนแปลกหน้านะ เห็นไหมคะว่าเด็กๆอะพอเวลาเขาไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ หรือการที่แบบว่าเราทิ้งไปอยู่กับพ่อแม่นานแล้วเราไม่ได้ไปเยี่ยมลูกบ่อยมากนักเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาไม่มีความผูกพันสำหรับตัวเราเลยนะคะทั้งๆที่เป็นพ่อแม่ที่แท้จริง แต่เขามีความรู้สึกว่าเขามาอยู่กับคนนอกแล้วเขาต้องปรับตัว เขาไม่กล้าแม้กระทั่งจะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาให้พ่อแม่เห็นเพราะเขาไม่เคยอยู่กับพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เขามีความรู้สึกมันไม่สนิทนะ แล้วพ่อแม่บางคนเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นพ่อแม่เขาก็ส่งเสียให้อยู่นะแต่จริงๆมันไม่มีความผูกพันทางด้านปฏิสัมพันธ์นี้ฮะ งั้นมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆให้ไปเยี่ยมเขาทุกๆบ่อยให้เขาได้เห็นหน้าเห็นตาหรือไม่ถ้าปัจจุบันนี้น่ะมันมีวิดีโอคอลอย่าใช้เป็นเพียงแค่โทรศัพท์เพราะเราจะมองไม่เห็นหน้าเห็นตาใช้เป็นวิดีโอคอลคุยกับเขาก็ได้ค่ะให้เขาได้เห็นหน้าตาว่าเราเป็นยังไงดวงตาเราเป็นยังไงมีความอ่อนโยนแค่ไหนมีความรักลูกอย่างไรคุยกับเขา มีปฏิสัมพันธ์กับเขานะคะ ถ้ายิ่งบ่อยยิ่งดีนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สละเวลาสักประมาณ 15 นาทีครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ คุยกับลูกให้ได้ทุกวัน อันนี้เป็นอะไรที่เด็กไม่เกิดการรู้สึกว่าเป็นคนนอกแล้วค่ะเขายังมีความรู้สึกว่าเรายังเป็นพ่อเป็นแม่ได้ แล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถที่ปรึกษาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาเนี่ยไปอยู่กับคุณตาคุณยายเลย โดยที่เราไม่ได้ไปดูแลเลย หรือว่าไปนานๆไปครั้งหนึ่ง ความรู้สึกผูกพันมันไม่เกิดขึ้น แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราสูญเสียลูกไป ถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรู้สึกไม่สนิทกับเราอ่ะเขาดูอยู่เหมือนที่เราเป็นคนนอกอ่ะ เป็นอะไรที่น่าเสียดาย เราอุตส่าห์คลอดเข้ามา เราอยากจะมีลูก เราอยากจะหางานทำดีๆ เพื่อจะส่งเสียให้ลูก แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆอ่ะเงินเรื่องทองมันไม่ได้สำคัญมากมายเท่ากับการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกนะคะ ให้ความรู้สึกที่ดีๆกับเขา ให้คำปรึกษาของเขา แม้ตัวเราเองจะไม่อยู่ใกล้เขา แต่เราสามารถให้คำปรึกษาเขาได้ งั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่พ่อแม่ไม่ควรที่จะปล่อยตรงนี้ไปนะคะ อยากจะฝากพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนะคะ ที่มีลูกนะ คิดว่าการที่เขาไปอยู่กับพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยจริงค่ะ แต่ความรู้สึกทางด้านจิตใจอ่ะเขาจะไปรักคุณตาคุณยายมากกว่า บางคนเด็กถ้าเกิดถามปุ๊บเขาบอกเลยค่ะว่าเขารักคุณตาคุณยาย เนี่ยน้องผู้ช่วยเขาก็มาเล่าอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกสะท้อนใจเนาะว่าโอ้ดูสิพ่อแม่อุตส่าห์ส่งเสียเขาก็รู้สึกนะคะว่าพ่อแม่ส่งเสียเขาพ่อแม่มีบุญคุณกับเขานั่นคือหน้าที่ แต่ไม่ใช่ความรู้สึกที่ผูกพัน นะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าพ่อแม่ไม่อยากที่จะสูญเสียตรงนี้ไป ดูแลเขาให้ดีๆ เข้าใจถึงความรู้สึกของพ่อแม่ว่าไม่มีเวลาที่จะดูแลเขาต้องส่งไปให้คนอื่นดู แต่เราต้องสละเวลาประมาณ 15 นาทีครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ทุกวันที่ได้คุยกับลูก แล้วเราจะไม่สูญเสียลูกไปค่ะ ลูกก็ยังรู้สึกผูกพันเราเหมือนเดิม เราได้เห็นหน้าเห็นตากัน คุยทางวิดีโอคอลเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ